เด็กน้อยกวน เด็กน้อยกวนเจ้าค่ะ อย่าลืมเอาวิตามินฝ้าไปกินเด้อพี่น้อง อย่าลืมเอาวิตามินฝ้าไปกิน เป็นหยังคือว่าเอาวิตามินฝ้าไปกิน ใบหน้าของเฮามันเป็นสิ่งบุกเบิกทุกอย่าง มันเป็นสิ่งบุกเบิกทุกอย่าง คนไทยที่อยู่เมืองนอก พวกเจ้ากินเอ็นเนวิตามินฝ้าข่อยโลดนะคะ สารสกัดของส้มแดง ส้มแดงนะคะพี่น้อง มันเฮ็ดเป็นวิตามินเกี่ยวกับกันแดดกันได้ เกี่ยวกับผิวอีหยังก็ตาม ที่เพิ่มผิวของเฮาให้กระจ่าง ส้มแดงค่ะ แต่ของข่อย ข่อยขายบ่แพง ข่อยขายให้ลูกค้า ขายแฟนเพจข่อยไปกิน สามกล่องนะคะ 500 บาท กล่องเดียวมัน 490 บาท มันมีแค่ 10 แคปซูล ข่อยกินซุมื้อเนี่ย ข่อยกินสองแคปซูล ข่อยกินอาทิตย์ละ 3-4 มื้อ เพราะอีหยังวะติ ถึงฝ้าข่อยมันสิจางออกไปแล้ว แต่ว่าเนี่ยแสงแดดเนี่ยแสงไฟแบบเนี่ย มันก็เพิ่มเม็ดสีเมลานินของเฮาได้ เพิ่มเม็ดสีได้เช่นกัน เนี่ยแสงแดดไปหน่อยเจ้าค่ะ มันก็เพิ่มเม็ดสีได้ ข่อยก็เลยต้องกินอาทิตย์ละ 2-3 วันก็แล้วแต่อารมณ์ของข่อยเนาะค่ะ นั่นแหละ ปัดที่นี่ พวกเจ้าเห็นบ่ ข่อยย้อนไปก่อน กันยาตุลาปีที่แล้ว กันยาตุลาปีที่แล้ว หน้าข่อยอะ หน้าข่อยที่มันเป็น ปาบแล้วมันเนี่ยดำ ดำ ข่อยว่ามันคือจั่งขี้แมงวันเต็มหน้าข่อย หน้ามันดำแล้ว พอหน้าดำปุ๊บ เหี่ยวแห้งปุ๊บ มันเป็นตาขี้เดียจ ปีนี้ข่อยบอกเจ้าของ กูบ่ไปเก็บเห็ด โคตรพ่อโคตรแม่มันดอก กูบ่ไปเก็บเห็ด เพราะว่าข่อยไปเก็บเห็ดแล้วหน้าข่อยพี่น้อง ป๊าด สมมันสิฟื้นฟู เนี่ย เข้าเดือนที่ 4 มันดีขึ้นเนี่ย ตั้งแต่เดือนกันยา ตุลา พฤศจิกา พฤศจิกา ธันวา มกรา มกรา 4 เดือนหน้าข่อยหัวแต่สิดี มันเพิ่งดีขึ้นคัก ดีขึ้นคัก ช่วงใหม่ๆมันก็ส่วนสิดีขึ้นก็ดำแน่ อันนั้นอันนี้แน่ คือจั่งพวกเจ้าเห็นสภาพหน้าข่อยหั่นแหละ เห็นว่าเป็นปื้นขึ้น เป็นฝ้าขึ้น บางคลิปก็หน้าสิว เป็นอุยุอาญะเป็น ปีนี้ข่อยบอกเลย บ่มีเห็ดกินกูก็ไม่ไปเก็บ โคตรพ่อโคตรแม่มันแล้ว ข่อยท้อแล้ว ข่อยเห็นหน้าข่อยปีที่แล้ว โอ้ย ข่อยบ่อยากเสพ คือหน้าที่ข่อยลงรูปนั่นละ นั่นละหน้าข่อยพี่น้อง เพราะว่าแดดเขาไปออก เขาไปตากแดดคัก ตากแดดคักแล้ว ตากแดดคักๆ แล้วมัน ตากแดดซุมื้อซุมื้อ ตากแดดบ่ซุมื้อเป็นหยังไปเก็บเห็ดน่ะ แดดอยู่เมืองนอกมันแฮงเด้อค่ะ บ่แม่นว่ามันธรรมดาเด้อ บ่แม่นว่ามันจู่ๆสิคือแดดเมืองไทยเด้ บ่แม่นตอแหล แล้วก็บ่ได้ขี้ตั๋ว บ่ได้โกหก แดดเมืองนอกแรงมากกว่าแดดเมืองไทยค่ะ ฟ้ามันต่ำ ฟ้ามันต่ำ โอโซน ที่มันอยู่เทิงท้องฟ้าเฮานะเหมือนกับแอร์ที่มันกรองเครื่องกรองฝุ่นกรองอีหยังเนี่ยโอโซนที่มันอยู่ชั้นบนของมันแม่นบ่แล้วเวลาโอโซนที่มันของสิ่งสกปรกน่ะเวลามันไหลลงมันสิลงมาน่ะมันทะลุแผ่นอากาศลงมาน่ะมันลงมามันก็ลงมาหาเฮาเลยเม็ดสีดำๆต่างๆฝุ่นละอองอีหยังต่างๆนานาก็ตาม อยู่เมืองนอกถ้าผิวบ่ดีอีหลีก็คันเป็นแพ้เป็นภูมิแพ้ได้ จ้า นะคะกว่าสิหายกว่าสิเซาฝ้าอยู่แดดอยู่เมืองนอกเนี่ยมึนทึน มึนทึนค่ะเจ้าค่ะ3กล่อง500 บาท กิน2แคปซูลก่อนอาหาร มันเกี่ยวกับผิวไม่เป็นวิตามินผิวของเฮามันปกป้องฝ้าใหม่ที่จะเกิดเม็ดสีที่จะเกิดขึ้นที่มันพอมันเกิดขึ้นแล้วฝ้าเก่าเฮาบ่ทันได้จางฝ้าใหม่มาอีกแล้วเฮาก็เลยฝ้ามันก็เลยดำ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 พี่น้องดำดำพวกเจ้าเอาทันเนี่ย ฝ้าพวกเจ้ามันสิสลายสลาย ฝ้าจาง กินเบิ่งโลดคนบ้านเฮานะพวกเจ้าบ่เป็นฝ้านาพวกเจ้ากินปกป้องไว้ นะคะเฮาเพิ่มผิวนะมันต้องการวิตามิน ซีมันต้องการเอาง่ายๆผิวมันต้องการวิตามิน มันสิเป็นตำรามันสิเป็นเรื่องราว story มันอยู่ดิ ข่อยจำได้แน่ ข่อยอาจสิเว้าผิดหรือจำได้แน่บ่จำได้แน่เนาะเหมือนกับว่าเนี่ยเหมือนกับ ประเทศอิตาลีอยู่ทางฝั่งข่อยจำชื่อบ่ได้เอ้ามันเป็นเรื่องราว เป็น story ของมันเหมือนกับเพิ่นปลูกสวนเป็นคนเฮ็ดสวนอีหยังอีหยังสิละเพิ่นก็แข่งกันกินบักส้มเนี่ยพี่น้องพอกินแข่งกันกินบักส้มแล้วข่อยจำได้ประมาณนี้เนาะมันเป็น story ของมันเพราะเขาเจ้า กินบักส้มแล้วเป็นอย่างผิวพรรณจากผิวของคนที่แบบบ่ดีเนี่ย ผิวของเขาเจ้ามันดีขึ้นจนเขาได้เอาไปวิจัยว่าส้มสามชนิดเนี่ย มันมีวิตามินซีมันมีประโยชน์ทางของวิตามินซีประโยชน์สูงสุดมากมันเฮ็ดให้ผิวพรรณเลือดลมของเฮาเนี่ยดีผิวเฮาร่องรอยผิวมันร่าเริงผิวกระจ่างมันเกี่ยวกับสุขภาพผิวโดยตรง นะคะมันเป็นเรื่องราว story ของมันอยู่ พี่น้อง ด้วยแดงด้วยแดงแดงเป็นรสหวานรสอีหยังอีหยังเป็นรสส้มบ้างรสหวานสีมันนี่สิบ่คือกัน นั่นแหละค่ะที่มาของ ส้มแดง นะเจ้าค่ะ ลองเบิ่งข่อยขายบ่แพงข่อยอยากขายให้แฟนเพจข่อยเอาไปกินนะพี่น้องข่อยก็เฮ็ดให้พวกเจ้าได้เห็น ไปนำกันตามคลิปต่างๆล่ะ หน้ามันดีขึ้นเนี่ยเมื่อมัน เป็นเม็ดสีแดงๆนะเป็นเม็ดสีแดงๆตะป๊อตะแปะของเขานะสิวของเขามันจะแห้งไปด้วย นะคะมันปกป้องแม้กระทั่งผิวระคายเคืองของเขาเป็นคันเป็นอย่างเนี่ยผิวเขามันจะแห้งไปแห้งดีไปด้วยยุบไปด้วยเจ้าค่ะ เอาโลดผู้ใดเป็นฝ้าพวกเจ้าบ่ต้องมานั่ง ค้างคาโอ้ยฝ้าดำฝ้ามันจางหน้าเขามันกระเบิ่งบ่เฒ่าพี่น้องถ้าหน้าเขามันดำนะหน้าเขามันเฒ่า ใช่ไหม สามห่อสามกล่องเนี่ย500 บาท หนึ่งกล่องมันมีอยู่10แคปซูล ถ้าคนกินหนึ่งแคปซูลมันกินได้1เดือน แต่ถ้าแม่หนูนาแนะนำนะกินสองแคปซูล เพราะว่ามันเข้ากับมันเท่า มันสมดุลบ่สมดุลจังไดเฮาเป็นฝ้าหนา ถ้ากินเม็ดหนึ่งมันโดน เฮาสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เร่งแม่มันเลยสองเม็ดเลยบ่มีผลข้างเคียงอีหยังพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ ตัวโกโก้ กับตัวโกโก้กับตัวกาแฟ วันที่25เดี๋ยวจัดให้ดอก ไอตัวเนี่ย พี่น้อง ข่อยสิจัดให้วันที่25ใจเย็นๆ อยากผอมไว อยากผอมไวอันนี้แนะนำนะคะ อยากผอมไว คนที่อยากผอมไว แนะนำมันสิเป็นสูตร สูตรนี่หมายถึงเฮากินบ่อยๆกินดุๆเฮาสิปรับโตเฮาได้กับแล้วเฮาสิมาจัดสูตรได้ด้วยตัวของเฮาเอง เอาอันนี้ข่อยแค่แนะนำถ้าอยากผอมไวกาแฟหนึ่งซอง ถ้าผู้ใหญ่ๆน้ำหนัก80 90ขึ้นก็สองซองเลย กาแฟหนึ่งซองไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะคะ นอนหลับสบาย ไม่หัวใจเต้น หัวใจเต้นตึกตักบอตัดปัญหาทิ้งหัวใจเต้นไปเลย ไม่ขมรสชาติอร่อย นะคะ เบื้องต้นเนี่ยค่ะพี่น้องเวลาเขากินกาแฟหรือโกโก้เข้าไปนะมันจะช่วย burn ขับไขมันสละ มันสิช่วย burn ไขมันอาหารที่เขากินเข้าไปนะมันจะช่วย burn มันสิบ่ลำบากท้องเขาอิ่มนำบ่ค่อยหิวข้าว พวกเจ้าไปจัด ระเบียบเอา นะคะ สูตรไผสูตรมันสูตรไม่ใช่นี้ตั้งหาก นะคะ อันนี้แนะนำเนาะเรื่องห้าผู้ละถามมา กินกาแฟก่อน กินโกโก้มื้อละสองซองก็ได้ แล้วแต่นะคะ อันนี้ข่อยแนะนำเดี๋ยวถามข่อยมาอีกกินแบบใดก็สิบ่ตอบไปทีนี้กินโกโก้นี่ข่อยกินโกโก้ คนที่มักกินขนมหวาน คนที่ชอบกินขนมหวาน มักกินข้าวละซอกข้าวละซอง มักกินขนมหวาน กินคุ้งกินเค้กนะคะ คุณกินได้ แต่ถ้าคุณลดดีมันดีกับตัวพวกเจ้า พวกเจ้าตัดข้าวละซองถิ่มลองเบิ่งเด้อเพราะข้าวละซองมันน้ำตาลเพียวๆ มันเข้าในเส้นเลือดของเขา เวลาน้ำตาลมันเข้าในเส้นเลือดของเขาโตของเขาเขาถึงได้อ้วนได้บวม อ้วนบวมเสร็จ เจ้าไปออกกำลังกายมันก็บ่ลดเหมือนกับเจ้าไปลดน้ำตาล ในอาหารพวกเจ้า
Nej, den var inte ens
เพราะมันเข้าในเส้นเลือดแล้วน้ำตาลมันลดยากมิฉะนั้นเจ้าต้องเป็นลดข้าวละซอง อันนั้นไม่เป็นเรื่องของพวกเจ้าบ่เกี่ยวกับข่อยบ่เกี่ยวกับผู้ใดแต่มันเป็นให้พวกเจ้าได้รับรู้ว่าการกินน้ำตาลเยอะๆนะ เขาบ่ได้ห้ามดอกว่าบ่ให้กินน้ำตาล แต่เขากิน ดุๆน้ำตาลเนี่ยเขาละโซกเขาละซองอีหยังเสีย มันบ่เป็นความผิดของเขาละซอง มันบ่เป็นความผิดของโคคาโคล่า มันเกี่ยวกับตัวเฮาเฮาติดขนมหวานเฮาต้องหยุดบ้าง อ่ะพวกเจ้ามากินโกโก้ข่อยแช่เย็นก็ได้เนี่ย ใส่น้ำเย็นก็ได้ ใส่แค่ใส่เย็นนะแต่ว่าข่อยมักฮ้อน ผัวข่อยลาวกินเย็น อันเดียดนะ
Jag som bara.
เป็นเบาหวาน ความดันก็กินได้โรคไตที่ถามมาก็กินได้แต่โรคหัวใจหัวใจแบบรุนแรงก็อย่าไปกินเด้อไปรักษาตัวเจ้าของอย่ามาคุมน้ำหนักเถอะเป็นโรคหัวใจรุนแรงนะไปรักษาตัวเจ้าของกินยาโรคหัวใจซะ44พี่น้อง พวกเจ้าได้อยู่แล้วตัวเนี้ยแต่ข่อยอยากให้พวกเจ้าเอาหน้าไปนำ เพราะว่าหน้าเฮาถ้ามันเป็นฝ้า คักหน้าเฮามันเฒ่า
Jag borde nog aldrig säga jag tror nog inte på dig mer nu.
สัมผัสได้ตั้งแต่อาทิตย์แรกกิน2แคปซูล
Vadå sådär?
ถ้าคนบ่เป็นฝ้ามันสิเข้ากับผิว
Som det var nyss.
เป็นแม่ บ้านแม่เรือนกำลังเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
Men det var extra
พวกเจ้าอย่า มองข้ามใบหน้าพวกเจ้าพี่
och att den där pärlan var lite extra.
น้อง อย่ามองข้ามผิว
Och det gör väl inget.
อย่ามองข้ามอย่าปล่อยเวลามันกาผ่านไป 3-4 ปี
Jag är som vanligt.
แล้วพวกเจ้าสิมาเสียดายเด้เนี่ยโปร3กล่อง500เนี่ยพวก เจ้าจะมาเสียดายถ้าเบิ่งแม่บ่
Men du kan väl inte säga det
เสียข่อย
att jag är som vanligt?
ถ้าเบิ่งเลยบ่เสียข่อยข่อย
Men då pratar du ungefär så här som jag gör.
2 อาทิตย์เนี่ย พวกเจ้า สัมผัสได้เลย ข่อยขอแค่2 แคปซูล
Och det är inte vanligt för dig.
เพราะเฮาเป็นฝ้าอย่าลืมมันหนา แต่เจ้าสิกิน1แคปซูลกันแล้วแต่ถ้าถามข่อยแนะนำ2นะคะซื้อไว้กิน2 เดือนกับ6กล่อง1,000มันคุ้มพี่น้องสับมัน3 เดือนเที่ยนึงปีนึงเนี่ยมันไม่12 เดือนเขาสับมันอย่าทิ้งช่วงคุณไม่ทิ้งช่วงฝ้าคุณจางจางจนหายนะเจ้าค่ะกดเบิ้งในคลิปแม่หนูนะกดเบิ้งใต้ตารางเม่นก็ได้ตกลงรูปภาพเองต่างๆนะวันที่ 25 ติดตาม
Jag tror ändå inte på dig.
ไว้เด้อบอกไปแล้วเด้นี่อย่าลืมเอาไปกินเนี่ยอย่าเอาหน้าเฮานำหุ่นเฮาดีหน้าเฮามันก็ดีขึ้นมันก็เป็นตะเบิ้งอย่าให้มันดำฝ้านะอุ้ยเนาะปีนี้ผมว่าไปเก็บเห็ดกดพ่อกดแม่มันหน้าข่อยดำเว้ยสิตำมะกอกินกับข้าวเจ้าตำมะกอกินกับข้าวเจ้านี่กินโกโก้กินกาแฟเสร็จตำมะกอกินกับข้าวเจ้าเขาก็กินอาหารที่แบบว่าอย่าไปกินตีนหมกตีนหมูคักๆลองเบิ่งกินเปลี่ยนจากอาหารอ้วนๆมากินส้มตำข้าวผักหน่อยกินได้น้อยเดียวน้ำหนักก็ลดช่วงเฮาอยากเอาน้ำหนักมันลดนะคะกินแล้วติดใจกินได้ตลอดเด้อพี่น้องเนี่ยพวกเจ้าซื้อตุนไว้ก็ได้กินเคียงคู่เฮาเนาะกาแฟเพียงแต่ว่ามันเป็นกาแฟดำเปลี่ยนจากกาแฟดำมากินกาแฟเอ็นนี่ดีกว่าหุ่นดีด้วยระบายด้วยนะคะระบายเนี่ยหมายถึงว่ามันดีทอกไปในตัวพี่น้องไปแล้วนะคะจุ๊บๆค่ะกินโกโก้แซ่บกินโกโก้กับกาแฟรวมกันก็ได้ผู้ใดมักก็กินได้นะคะแต่คนที่เพิ่นกินขนมหวานนะคนที่ติดขนมหวานน่ะเพิ่นสิบ่กินกาแฟกะแนะนำให้กินโกโก้ไปเลยชงกินเย็นก็ได้ก่อนอาหารเด้อกินก่อนอาหารหลังอาหารพวกเจ้ากินก็ได้โกโก้กินหลังกินก้อนอาหารเสร็จพวกเจ้าหิวข้าวแม่นบ่พวกเจ้าก็กินข้าวพอกินข้าวเสร็จอยากกินโกโก้ก็กินได้ผู้ติดขนมหวานนะจาก30 นาทีเนี่ยเฮาสิมันสิไปขับอาหารที่เฮากินเข้าไปนะออกไปด้วยซ้ำ
Ja, men vad?
สบายท้องบ่ลำบากท้อง
Fortsätt. Jag säger.
อย่าลืมนะคะ วันนี้เอาไปโหลดเนี่ย ถ้ามันเฉพาะคืนนี้เด้บ่มีเหรอเด้ มื้อหน้า มื้อหน้ากับกล่องละ 490 เด้ 500 บาท ฟรี EMS ทั่วไทย บ่มีอีหยัง สามกล่องเนี่ย 500 บาท
ไม่ต้องช่วย